สวัสดีค่ะ ทักทายจากอ่าวไทยชาแนลนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นการชวน ชวนกันใช้ ครีมหรือเครื่องสำอางนะคะ ที่เป็นของเด็กเนาะ เขาบอกว่าผิวของเด็กเนี่ยมันจะขาดความชุ่มชื่นเร็วกว่าผิวของผู้ใหญ่นะคะ เขาก็เลยสร้างครีมตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นชื่อครีมจอห์นสันไลท์ ไรซ์มิลค์เหมือนหรือว่ามิลค์ไรซ์นะคะ มันเป็น ครีมน้ำนมข้าวนะคะ ทำจากน้ำนมข้าวเนาะ แล้วดูสิคะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ มีสำหรับเป็นโลชั่นด้วยนะ อันนี้แบบเข้มข้นโลชั่นนี่ก็ใช้ได้ทั้งตัวและใบหน้าเหมือนกันนะคะ คนที่ผิวแพ้นะคะ มีตุ่มหรือแพ้ง่ายหรือว่าบังเอิญเพิ่งจะใช้เครื่องสำอางอะไรที่ไปตากแดดมาแล้วผิวหน้ามีผื่นหรือ แพ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ต้องใช้ชุดนี้นะคะ กลุ่มนี้เท่านั้นเนาะ เอ่อ เราเกิดอาการแพ้ อาหารการกินนะคะ หรือว่าเราอายุมากขึ้น ตุ่มผดขึ้น มีอาการคันนะคะ ผิวที่เรา ต้องการใช้ให้ให้ใบหน้าของเราหรือว่าผิวที่เรามีเนี่ย มันต้องสร้างความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ถ้าเราไม่มีความชุ่มชื้นให้ผิวมันก็จะคัน แล้วก็ คนวัยทองเนี่ยมันสามารถช่วยภายนอกได้นะคะ แต่เราก็ต้องกินพวกอาหารเสริมที่เป็นพวก ฮอร์โมนไปด้วยนะคะ วันนี้จะมาใช้ตัวนี้ กันแล้วนั่งคุยกันไปด้วยเนาะ เพื่อความ บันเทิงแล้วก็เพื่อความมีสาระของคนชอบใช้เครื่องสำอางบำรุงผิวเนาะ เครื่องสำอางของเด็กเหมาะกับคนที่หน้าผิวแพ้ง่ายด้วยนะ หรือว่าใครที่ไปทำหน้าเฟเชียลแล้วหน้าบาง แล้วก็ไปใช้เครื่องสำอางที่ชนิดแรงที่ของผู้ใหญ่ กลับมาใช้ตัวนี้นะคะ ทำจนหน้าดีขึ้นแล้วค่อยไปใช้ครีมที่ตัวเองเคยใช้อยู่เนาะ มันมีขายในท้องตลาดราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคน แล้วก็ผ่านออ ยอมาอย่างดิบดีเลยล่ะ เขาก็จะมีทั้งบาร์โค้ดอย่างดีเลยนะคะ มีคุณภาพมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยนะคะ ให้ดูใกล้ๆ ผิวที่ ชำระใบหน้าอย่างเกลี้ยงแล้วนะคะ จะมองเห็นจุดด่างดำนะคะ เป็นวาวๆอยู่นะ ใช้ตัวนี้นวดไปนะคะ นวดไปก่อน นวดวนๆไปเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้เห็นกันตัวนี้เนาะ ยี่ห้อก็อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ให้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เราเอามาใช้ Rice Milk นะคะ Milk Rice อะไรประมาณนี้นะคะ เขาเป็นโลชั่น อันนี้เป็นครีมนะคะ Baby Cream เนาะ อันนี้ก็โลชั่นสำหรับบำรุงผิวกายนะคะ อันนี้ของเด็กแต่เราเอามาใช้เป็นของผู้ใหญ่ใช้ดีนะคะ ใช้ทำให้ผิวที่เราแพ้อะไรต่ออะไรนั้น ฟื้นฟูกลับมาดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็แนะนำตัวนี้ด้วยเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ที่ผิว ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูข้างนี้ที่ยังไม่ได้ทานะคะ เดี๋ยวเราจะทาข้างนี้ให้ดู เห็นไหมคะ เป็นยังไงมั่ง ขึ้นมาดูดีเลยทันทีทันตาเห็นเลยนะคะ ผิวจากที่แห้งแล้วก็อายุเรามากแล้ว ดูผิวมันไม่ได้เลยนะคะ เราต้องใช้ตัวนี้นะคะ สองอย่างนี้โลชั่นกับครีมเบบี้ครีมนะคะ นี่นะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ราคาอย่างละร้อยกว่าบาทนะคะ ใช้ดีมากๆเลย อันนี้น่าจะเจ็ดสิบบาทนะคะ ไม่ถึงสองร้อย